สหายเอ่ยจงเงยหน้า และเปิดตาพินิจดู เผยม่านพระพานอยู่ กำบังเนตรบ่เห็นไกล เปิดม่านแลมองเถิด จะเกิดความ ประโมทใจ เห็นแคว้นและแดนไทย ประเสริฐแสน ดังแดนสวง
วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่ต้องทำงานอยู่ที่เนี่ย
ไม่เป็นไร
อืม
คุณองุ่นคะ คุณจินดาเรียกพบค่ะ
โอเคค่ะ รับทราบแล้วนะคะ ขอบคุณระยะเวลาทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้มีคนเข้ามาแทนแล้วนะคะ เชิญคุณมุกดาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจินดาให้ไปนั่งที่โต๊ะเลยไหมคะ
ได้ค่ะ นี่คือคุณมุกดาค่ะ ผู้ที่มารับตำแหน่งแทนคุณ
ดิฉันมุกดา
ค่ะองุ่นค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ค่ะ ท่านก็ขออนุญาตออกนะคะ
เชิญคุณมุกดาไปทำงานแทนที่คุณองุ่นได้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณจินดา นี่น่ะเหรอเสมียนค่ะ
แล้วเนี่ยเหรอเสมียนใหม่
ขออนุญาตที่เข้ามาทำงานแทนที่นะคะองุ่น
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีพี่มีงานรองรับอยู่แล้วอะค่ะ
ของใหม่มาแล้วของเก่าก็ออกไปค่ะ
อืม ของใหม่ก็ไม่ได้ว่าดีมาก
ค่ะทานโทษค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอฉันทำเสร็จตั้งแต่เมื่อ
นักเรียนเงียบๆหน่อย นักเรียนทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาแนะแนวนะคะ เรื่องอาชีพในฝันเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเขียนในกระดาษว่าโตขึ้นนักเรียนอยากเป็นอะไรค่ะ
ได้ค่ะ
องุ่นอยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นเสมียนค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นเสมียนเอ่ย
เพราะว่าหนูไม่อยากทำงานเหมือนพ่อเหมือนแม่ค่ะ ที่ทั้งร้อนทั้งดำหนูอยากทำงานสบายๆอยู่ในห้องแอร์ค่ะ
ถ้าหนูอยากเป็นครูขอให้หนูสมหวังอย่างที่หนูตั้งใจนะคะ
อืม ผมอยากเป็นเสมียน
เดี๋ยวไปเล่นกับโผให้นะ
จริงเหรอ
เออ
โอเคโอเค
พี่แล้วว่าไปเล่นเลยองุ่นกับน้องสักเดี๋ยวนี่ตรงนู้นเดี๋ยวมันมาเล่นอะไรกับน้องไม่รู้
ไหนไปเรียกลูกมาดิ
ไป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  พี่องุ่นนั้นมันมาเล่นกับน้องแล้วว่ามันนั้นอยากเป็นเสมียนพนักงานออฟฟิศถึงบ้านแล้ววันนาก็ไม่ค่อยยังเบียร์แล วันวันนั้นก็ทำแต่หน้าเข้าแต่สวนอย่างไก่ตามบ้านเขาหรอก
ไหนไปเรียกลูกมาดิ
ยังวันพาเรียก
ไปแล้ว โอ้ย
องุ่นเร็วเร็วพอรออยู่ รออยู่
ใครเล่าล่ะ
องุ่นลูกอยากไปเป็นพนักงานออฟฟิศเหรอบ้านเราก็มีไก่มีแปลงผักให้ได้ใช้ได้กินแล้วลูก
ใช่ไงก็ลูกไม่อยากทำงานแบบนี้แล้วเธอต้องมาตากแดดร้อนๆแบบนี้พ่อกับแม่ไม่อยากสบายมั้งเออลูกก็จะไปทำงานดีๆเพื่อจะให้พ่อแม่สบายนี่ไง
พี่ น้องว่า เราช่วยกันทำงานหาเบียร์ส่งลูกเรียนว้าเลยเห็นดูโลกมันนั่นนะ
แล้วลูกจะไปทำงานไกลๆใส่
ลูกจะทำให้พ่อเห็นว่าลูกจะไปทำงานที่ห้องแอร์แบบนี้ไม่ต้องมาตากแดดเหมือนพ่อกับแม่ทำแบบนี้ให้ได้คอยดู
ก็ตั้งใจแล้วนะองุ่นนะ
โคลนติดล้อเป็นบทร้อยแก้วที่พูดถึงปัญหาในการพัฒนาประเทศ โคลนติดล้อเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ได้รับการตีพิมพ์เป็นภาษาไทยในหนังสือพิมพ์ไทย วันที่ 28 เมษายน ถึง 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2458 และทรงพระราชนิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษ โดยใช้ชื่อว่า Cock on Overview ในหนังสือพิมพ์สยามออบเซอร์เวอร์ โดยใช้พระนามแฝงว่าอัศวพาหุ วัตถุประสงค์ในการประพันธ์เพื่อชี้ให้ผู้อ่านเห็นถึงปัญหา อุปสรรค ความเหนี่ยวรั้งใน ที่ถ่วงความเจริญของบ้านเมือง ลักษณะคำประพันธ์เป็นบทความร้อยแก้ว มีทั้งหมด 12 ตอน คำว่าโคลนหมายถึงอุปสรรค ล้อหมายถึงความเจริญของบ้านเมือง
เรื่องย่อของโคลนติดล้อนะคะ การศึกษาเป็นผลที่ทำให้น่ารำคาญ ทุกคนอยากเป็นเสมียน มองว่าอาชีพเกษตรกรไม่เหมาะสมกับฐานะที่ได้ศึกษามา การทำอาชีพเสมียนติดหรู ติดสังคม ทุกอาชีพมีความเท่าเทียมเท่ากัน อาชีพเสมียนมีความล้นตลาด บางองค์กรต้องการคนหนุ่มสาวเข้ามาแทนค่ะ
เดี๋ยวไม่มีคนเบิก
ได้สิ
องุ่นนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ดีเช่นกันครับ
ไอ้ก็ไม่เขาสักรอบนึง
องุ่นลูกอยากไปเป็นพนักงานออฟฟิศเหรอ ไหนไปเรียกลูกมาที่
เยี่ยมมัน
เฮ้ยหยกแกทำอะไรอยู่อ่ะ
ส่วนใจฉันก็มีแต่
เรื่องย่อของโคลนติดล้อนะคะ การศึกษา
โคลนติดล้อเป็นบทร้อยแก้วใน
ขี้ตมติดล้อ